สวัสดีครับพบกับผมนะฮะโต้ Opto Channel นะฮะสวัสดีสำหรับวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ตอนนี้กำลังทำโปรโมชั่นนะฮะสำหรับแมคโครไฮดรอลิกนะฮะคนที่กำลังอมองแมคโครไฮดรอลิกคันนี้อยู่นะฮะอยากได้เล่นอยากได้มีครอบครองนะฮะต้องบอกว่าโปรโมชั่นนี้สุดๆนะฮะสำหรับตัวของร้าน Opto Toys เท่านั้นนะฮะคือนี่คือแมคโครไฮดรอลิกที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดณตอนนี้นะฮะของ KABOLiTE นะฮะมาจากค่ายของ Huina นะฮะ โมเดลของเขาคือ สามสามหก จี ซี นะฮะสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทนะฮะแต่ผมกำลังทำโปรโมชั่นของเดือนตุลาคมนะฮะย้ำนะฮะเดือนตุลาคม ซื้อแมคโครไฮดรอลิกคันนี้นะฮะแถมฟรีนี่ครับเนี่ยสิ่งที่ผมจะแถมครับรถดั้มนะฮะรถดั้มหนึ่งห้าเจ็ดสามนะฮะมูลค่า สองพันสามร้อย บาทนะฮะแถมฟรีเอาไปเล่นด้วยกันเลยนี่ฮะ นะฮะรถดั้มคันใหญ่คันนี้นะฮะรถดั้มสเกลหนึ่งต่อสิบสี่นะฮะสเกลเล่นด้วยกันได้นะฮะสามารถตักอ่าดินตักทรายนะใส่รถดั้มแล้วก็เล่นด้วยกันได้นะฮะพ่อซื้อลูกขับรถอ่ารถดั้มนะฮะมีความสุขทั้งครอบครัวนะฮะสำหรับชุดนี้นะโปรโมชั่นของเดือนนี้เท่านั้นนะฮะเรามีสินค้าจำหน่ายเห็นไหมครับนี่คือกล่องของเขานี่คือ packaging นะเป็นลังไม้ไม้สนนะฮะตีมาอย่างสวยนะฮะสองกล่องนะครับ ของแมคโครไฮดรอลิกคันนี้ราคา สามหมื่นหกพัน บาทแถมฟรีนะฮะสำหรับตัวนี้ สองพันสามร้อย บาทนะฮะได้เป็นคู่เลยนะฮะก็ราคาอยู่ไม่ถึง สามหมื่นสี่พัน เอาง่ายๆนะฮะตีราคาให้ดูเลยนะฮะไม่ถึง สามหมื่นสี่พัน แถมอีกอย่างหนึ่งส่งฟรีทั่วไทย นะส่งฟรีทั่วไทยเลยนะฮะสำหรับตัวแมคโครไฮดรอลิกคันนี้บอกว่าเป็นโปรโมชั่นของเดือนตุลาคมนะฮะหนึ่งพฤศจิกายนหมดโปรโมชั่นตัวนี้นะฮะโปรโมชั่นตัวนี้แค่ สามสิบ เอ็ด ตุลาคมนะฮะสามสิบเอ็ด ตุลาคมเท่านั้นแถมฟรีนี่ครับหนึ่งห้าเจ็ดสามนี่คือแพ็กเกจของเขานี่คือกล่องของเขาแบบนี้ นี่ฮะนี่คือรุ่นรุ่นหนึ่งห้าเจ็ดสามนะมีสินค้ารอให้แถมอยู่แล้วนี่นะครับ สินค้ามีเห็นเห็นนะครับสนใจเนี่ยกิ้งก้างโทรมาได้เลยนะฮะ อ่าศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่งนะติดต่อผมได้เลย สินค้าจากร้านผมนะฮะที่สิ่งที่ท่านจะได้คือหนึ่งรับประกันอ่าการรับประกันหลังการขายนะฮะอ่าตลอดอายุการใช้งานนะฮะย้ำเลยนะตลอดอายุการใช้งานเสียสามารถส่งมาซ่อมฟรีค่าแรงคิดค่าอะไรตามจริงนะฮะกรณีที่ซื้อมาจากที่อื่นนะฮะซื้อมาจากที่อื่นเนี่ยแล้วส่งมาซ่อมร้านผมนะฮะต้องกล่าวว่าอ่ารับซ่อมเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามีค่าแรงนะฮะเริ่มต้นที่สามร้อยบาทนะฮะสำหรับค่าแรงอ่าในการซ่อม นะฮะของตัวเจ้าแมคโครคันนี้แต่ถ้าซื้อจากร้านผมค่าแรงผมฟรีนะฮะซ่อมให้คิดแค่ค่าอะไรเท่านั้นนี่คือการบริการหลังการขายของทางร้านนะฮะทางร้านมีของจริงนะฮะร้านผมไม่ได้โกงใครนะฮะส่งของให้จริงๆอยู่แล้วนะฮะตัวนี้นะฮะเราสามารถที่จะอ่าบริการ มารับที่บ้านได้เลยนะฮะอยากดูสินค้าตัวจริงนะฮะมาดูสินค้าที่บ้านได้เลยนะร้านอยู่แถวร่มเกล้าลาดกระบังนะฮะใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะฮะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ละแวกนี้นะฮะสายตรงโทรมาหาได้เลยนัดวันมาได้เลยนะครับโปรโมชั่นบอกว่าสุดคุ้มจริงๆนะสำหรับตัวแมคโครไฮดรอลิกคันนี้นะฮะถามว่าแมคโครไฮดรอลิกคันนี้มันดียังไงนะฮะต้องบอกว่าเอาง่ายๆนะฮะถ้าจะหาไฮดรอลิกเล่นสักคันหนึ่งนะฮะพี่ต้องกำเงินประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นนะฮะถึงจะได้เล่นสักคันหนึ่งแต่บอกว่า ตัวนี้นะฮะมันให้มาคุ้ม นะมันให้มาคุ้มมากนะฮะสำหรับตัวนี้ body ของเขาเนี่ยมันจะทำคล้ายๆกับตัวแมคโครจริงก็คือรุ่น แคท สามสามหกนะฮะอ่า body ของเขาจะทำแบบนี้เลยนะครับและตัวนี้บุ้งกีใช่ไหมฮะ นี่นะบุ้งกีเป็นบุ้งกีเหล็กนะหนามากนะสำหรับตัวนี้นะ arm ที่เห็นอยู่ก็เป็นอ่าเป็นอัลลอยนะฮะใช้คำว่าอัลลอยดีกว่านะฮะหรือว่าใช้เป็นคำว่าโลหะนะฮะหมดเลยจะมีตัวกระบอกไฮดรอลิกอยู่ทั้งหมดสี่กระบอกนะฮะหนึ่งกระบอกอยู่นี้สองนะฮะสอง แล้วก็สามสี่นะครับเป็นตัวยกนะทั้งหมดอยู่สี่กระบอกนะมีสายไฮดรอลิกวิ่งอยู่ที่สี่เส้นนะครับและที่สำคัญนะฮะมีชุดไฟด้วยเห็นไหมฮะชุดไฟตรงนี้นะฮะขามันก็เป็นโลหะเหมือนกันนะครับสามารถสั่งไฟได้สองดวงแล้วก็ไฟหน้าอีกสองดวงดูเหมือนจริงมากนะครับ body ของเขาตรงนี้ก็เป็นโลหะนะฮะอ่า track นะ track นี่เป็นเหล็กเลย นะ track นี่เป็นเหล็กนะฮะหน้ากว้างอยู่ที่ห้าเซนนะฮะหน้ากว้างอยู่ที่ห้าเซนนะฮะสำหรับ track นะครับ ตัวนี้นะให้แบตเตอรี่มานะครับเป็นก้อนโตมากที่ผมเคยเห็นแมคโครมานะฮะแล้วก็อยู่ข้างในเลยนะครับไม่ต้องอยู่ข้างนอกนะฮะอ่าจะได้ดูแบบสวยงามเลยนะฮะสำหรับแมคอ่าแมคโครนะครับ ให้มาถึง หมื่น มิลลิแอม หมื่น มิลลิแอมนะตีคร่าวๆนะครับสามารถเล่นต่อเนื่องได้ประมาณสี่สิบนาทีสบายๆนะครับ แต่ว่าเวลาชาร์จก็จะนานหน่อยนะฮะชาร์จของเขาก็จะอยู่ประมาณทิ้งไว้สักคืนหนึ่งอะฮะนะทิ้งไว้สักคืนหนึ่งเวลาชาร์จก็เล่นได้ต่อเนื่องเกือบผมว่ามีเกือบชั่วโมงอ่ะน่าจะเล่นได้อยู่นะครับสำหรับตัวนี้ นะด้านหลังนี้ตีเป็นคาร์โบลิกนะฮะอ่าเห็นไหมครับเปิดมาเนี่ยโหเหมือนจริงมากนะครับสวิตช์ของเขาจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการเล่นนะฮะต้องเปิดสวิตช์ นะครับจะดังติ๊ดตึ๊ดนะฮะแล้วก็มาเปิดสวิตช์ที่รีโมท นะ position นะครับเดี๋ยวเปิดไป โอเคนะฮะการที่จะเล่นนะเราต้องเลื่อนสวิตช์นะฮะข้างบนเนี่ยนะครับให้ขึ้นบนหมดนะฮะแล้วก็มาเปิดที่รีโมทรีโมทที่ให้มานะฮะเป็นรีโมทของ FlySky เอฟ เอส ไอ หก เอส ห้าจอดิจิตอลนะสิบ Channel Control นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ แค่รีโมทอย่างเดียวมันก็อยู่เกือบเกือบเกือบ สามพัน นะสำหรับรีโมทตัวนี้นะฮะพร้อมกับ receiver นะครับบอกว่าเขาให้มันดีแล้วก็ตัวเนี้ยมันสามารถเล่นเร็วตามมือเห็นไหมฮะนี่ผมผมทำ arm ให้ดูนะครับเบาๆเบาๆครับ แรงๆครับ เนี่ยขึ้นลงนะฮะ โอ้บอกว่ามันสุดมากฮะสำหรับตัวนี้ครับ นี่ฮะ เล่นเหมือนจริงนะฮะแล้วก็เวลาหมุน นี่ฮะ หมุนเนี่ยหมุนช้าหมุนเร็วได้นะฮะ นี่ผมหมุนแบบช้าๆนะฮะแล้วก็หมุนเร็วได้เลยนะครับตัวนี้ไม่มี limit ในการหมุนนะฮะก็คือฟังก์ชันนี้คือบอกคำเดียวว่าครบจริงๆนะอ่ะเห็นระบบไฟไหมฮะไฟนี่จะมีสี่ดวงเห็นไหมครับสั่งเปิดปิดไฟนะผ่านระบบรีโมท นี่ฮะ ไฟยังมีทั้งหมดสี่ดวง นี่ นะครับ สั่งเปิดปิดไฟผ่านระบบรีโมทนะไฟมีสี่ดวงนะฮะอ่าดวงนี้อาจจะไม่เห็น นะมีคู่หน้าตรงนี้สองดวงนะฮะแล้วก็ตรงนี้สองดวง นะครับนี่ ใครกำลังตัดสินใจอยู่นะบอกได้คำเดียวว่าคุ้มราคามากนะฮะแถมฟรีรถดั้มอีกนะครับ นี่ฮะลองดูเวลาเล่นนะฮะแรงตักเมื่อวานนะฮะผมลองอ่าลอง test ในการยกน้ำหนักนะฮะผมใช้ ทรายยกนะฮะสองกิโลนะฮะสบายๆนะฮะแรงยก แรงเยอะก็เยอะอยู่นะฮะสำหรับตัวนี้ครับ นี่ กระบอกใหญ่ไหมฮะ นี่ครับบุ้งกีนี่ใหญ่มาก อ่าเดี๋ยวให้เห็นชัดๆนะฮะนี่ครับอยากให้เห็นตรงอ่าตัวที่จับบุ้งกีไหมฮะ อ่าเอาให้เห็นชัดๆกันเลย อ่านะฮะ คนที่อยู่ต่างจังหวัดนะจะได้เห็นชัดๆนะว่าของมันดียังไงนะฮะเดี๋ยวผมยืดไปให้ดู อ่านี่นะ เห็นไหมฮะว่าตัวจับบุ้งกีนะฮะตัวเฮดตัวเนี้ยนะฮะถ้าเป็นตัวอื่นๆมันจะหักบ่อยนะครับตรงนี้เป็นโลหะนะครับ ตรงนี้เป็นโลหะตรงนี้ก็เป็นโลหะนะฮะตีนตั๊กแตนตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้เป็น stopper นะเป็น stopper นี่มีตัวประแจน็อตบล็อกหกเหลี่ยมนะถึงจะถอดได้นะครับตรงนี้ครับถือว่า material นี้ให้มาเนี่ยสมบูรณ์แบบนะฮะสำหรับตัวอ่า KABOLITE ตัวนี้ นี่เห็นไหมครับ นี่คือให้เห็นชัดๆเลยนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวแมคโครไฮโดรลิกนะฮะสำหรับโปรโมชั่นย้ำนะฮะถึงแค่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะฮะแถมรถดั้มนะครับโอเคใครดูอยู่อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดถูกใจให้ผมนิดนึงนะฮะแล้วจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากร้าน Opto Toy ครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ